นี่มีเหรียญ
มีใครไม่มีคู่ไหมคะ
เอามาอันนึงอันนี้เอาไปใส่ก็ได้ดอกเข้าสวยแล้ว ถ้าพอใส่แม่เข้าสวยแล้ว
เดี๋ยวเกมแรกจะเป็นเกมปรบมือนะคะ เดี๋ยวถ้าใครทำผิดก็จะให้แม่เอื้อนะคะพาเราวงต่อ
ทำอะไร
มีพี่นัทนะคะที่
ให้ทำอะไรคะอธิบาย
จะเป็นเกมปรบมือ5ทิศทางนะคะ แล้วก็จะมี4ทิศทางที่ทำตรงกันข้าม แล้วก็จะมีอีก1ทิศทางนะคะ ที่ทำตามคำสั่ง น้องเบน
ไม่ใช่ คนสอนเลย
ปกบนปกล่างปกข้างหน้าปกข้างหลังปกข้างข้างใช่ค่ะ
ให้ทำตามแค่ปกข้างๆใช่ไหม สี่คำสั่งที่เหลือทำตรงข้าม
ใช่ พร้อมหรือยังคะ1 2 3ปกบน ปกล่าง ปกหน้า ปกหลัง ปกข้างๆ ใช่ใช่ค่ะ จะมีแค่ข้างๆนะคะ ที่ทำตามคำสั่งนอกนั้นจะเป็นตรงข้ามทั้งหมด อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ปกบน ปกบน ปกล่าง ปกหน้า ปกหลัง ปกข้างๆ ไม่มี เดี๋ยวจะเร็วขึ้นนะคะ ปกบน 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 ปกข้างๆ ปกข้างหน้า ปกข้างหน้า มีใครผิดไหมคะ
ใช่ใช่
ผิดกี่คนคะเมื่อกี้
แล้วถ้าแล้วคนที่
เอาไปเป็นคู่เลยค่ะ ไม่ว่ากี่คนคะ
ลุงแล้วเป็น
เอาอีกรอบหนึ่งเหรอ
อย่างนี้เป็นต้น
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ซ้อมเลยแล้วนะ
ซ้อมเราจริงค่ะจริง
พร้อมหรือยังคะ ไม่มีคู่ พี่หมีกับ พี่หมีกับป้าแดงหันหน้าเข้าหากันค่ะ
ที่เอาพี่เมย์
พร้อมนะคะ ปกล่าง
ตอนนั้นไปแล้ว
แกเพิ่งมาแกยังไม่เข้าใจ
แกฟังก่อนแกไม่เล่าเราฟังก่อน
อธิบายป้าแดงฟังก่อน
ผิดตั้งแต่ยังไม่ทำ เอาใหม่พูดใหม่
ตามไปเลยตามไปเลย
โอเคค่ะ ปกบน ปกล่าง ปกหน้า ปกหลัง ปกหลัง ปกหน้า ปกบน ปกบน ขอเร็วขึ้นได้ไหมคะทำทันกันไหม
มันมีผมยอมไม่ไหว
ยก
มันจะมีใครยอมไหม
พร้อมนะคะ ปกบนปกล่าง
เฮ้ย ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ทำบุญเลยจะไปล่างแล้ว
เอาช้ากว่านั้นก็ได้ค่ะ ปกบน ปกล่าง ปกหน้า ปกหลัง ปกหลัง
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวจะให้แม่เอื้อพาทำกิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นรำวงมะโรงมะเสงนะคะ
มาลองเพลงนะคะ
ลงมาเสกนะคะ
นั่นมัน
ไม่จะให้แม่เอื้อร้องเพราะว่ามันเป็นของแม่เอื้อเนาะเป็นกิจกรรมของแม่เอื้อ
เอาขึ้นต้น จังสี่ละว่ะ
เพลงมาเมียมาแม่
คนตกมาร่วมกันแข่ง ฟ้าร่วมกันแข่งเกียรตินาหัวแตกออกมาร้องแอะแอะ
เอาไปเอาไป
เกียรตินาหัวแปรออกมาร้องแอะแอะ ลงมามาลงมาเซ็ง มาร้องเพลงมาเมียมาแม่ ฝนตกฟ้าร่วมกันแข่ง ฝนตกน้ำท่วมกันเขียดนาหัวแปรออกมาร้องแอะแอะ